อิชิอิตั้งเป้าหมายพาช้างศึกคว้าแชมป์คิงคัพที่สงขลาเปิดเงินรางวัลศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า และโปรแกรมตัวแทนไทยลีกทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิวฟุตบอลนิวสวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูฟุตบอลทัพช้างศึกของเรากันนะครับที่จะทำการลงแข่งขันศึกคิงคัพที่จังหวัดสงขลาครับมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับลั่นนี่คือถ้วยประเทศของเราตั้งเป้าหมายเก็บชัยสองนัดรวดเพื่อคว้าแชมป์คิงคัพครั้งที่ห้าสิบมาครองให้ได้นะครับความเคลื่อนไหวภายหลังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลทีมชาติไทยจาก ห้าสิบเอ็ด คนเบื้องต้นที่เรียกมาภายใต้การนำทัพของมาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นนะครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบนะครับที่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมนี้นะครับหลังประกาศรายชื่อมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับให้สัมภาษณ์ว่าเหตุผลที่ผมเรียกนักกีฬา ยี่สิบสาม คนชุดนี้นะครับเราพยายามเลือกคนที่เป็นตัวหลักกับสโมสรและคนที่ได้ไปประเทศเวียดนามนะครับแต่ยังไม่ได้ลงสนามเพราะเราได้เล่นแค่หนึ่งนัดทั้งที่เราควรได้เล่นสองนัดและเราก็ต้องการเห็นนักเตะหลายคนในการเล่นครั้งนี้นี่คือเหตุผลทั้งหมดส่วนเหตุผลที่เลือกอภิสิทธิ์โสรดาแบ็กซ้ายจากราชบุรี เอฟ ซี มาติดทีมชาติไทยครั้งแรกนั้นโค้ชอิชิอิกล่าวว่าสำหรับอภิสิทธิ์โสรดาตัวผมได้ทำงานในเมืองไทยกับหลายสโมสรและดูนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือฝั่งซ้ายอภิสิทธิ์ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาระยะหนึ่งแล้วและนั่นเป็นเหตุผลที่ผมได้เลือกเขาและมีชื่อในชุดนี้ถ้าพูดถึงการจะใช้ทีมชุดนี้จะสานต่อไปถึงอาเซียนคัพและเอเชียนคัพในเดือนธันวาคมที่เราจะมีโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียนจะมีทั้งหมด เก้า สโมสรที่มีโปรแกรมการแข่งขันภายในประเทศตรงกับช่วงของทีมชาติซึ่งเราจะมีฟีฟ่าเดย์อีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับอาเซียนคัพและต้องมีจำนวนมากไว้ก่อนเพื่อเป็นตัวเลือกและต่อเนื่องจากครั้งนี้ไปจนถึงข้างหน้าและไปเชื่อมต่อในเอเชียนคัพด้วยสำหรับอาเซียนคัพแนวทางและความคิดของผมที่มีหลายสโมสรมีโปรแกรมก็อยากจะขอความร่วมมือทุกท่านที่เกี่ยวข้องรวมถึงสโมสรสมาชิกในหลายภาคส่วนยกตัวอย่างเราอาจจะขอบางสโมสรให้ปล่อยนักกีฬามา หนึ่งถึงสอง คนในการเข้าร่วมการแข่งขันประมาณนี้เป็นต้นและต่อจากนั้นนะครับได้ตอบคำถามกรณีไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นและธีรศิลป์แดงดานะครับตั้งแต่ในข่ายรอบ ห้าสิบเอ็ด คนได้มีการปรึกษาพูดคุยกับนักเตะหรือไม่โดยกุนซือช้างศึกเผยว่าในความจริงเราไม่ได้มีการติดต่อกับผู้เล่นทั้งสามคนโดยตรงในช่วงก่อนประกาศรายชื่อก่อนหน้านี้ตัวผมก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะไปเวียดนามก็ได้คุยแล้วว่านักเตะที่มีประสบการณ์เราไม่ได้เลือกไป เพราะว่าเราจะทดลองนักเตะชุดใหม่จนมาถึงครั้งนี้และเดือนพฤศจิกายนก็ถือเป็นการทดสอบนักฟุตบอลและมีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องด้วยขณะที่สุภโชคสารชาติก็มีอาการบาดเจ็บตามที่มีรายงานออกมาส่วนของพาทริกกูตัฟสันก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรที่ญี่ปุ่นเวลาที่ตัวเขาลงทีมเราก็มีข้อมูลว่าเขาเป็นอย่างไรจากนี้ไปนอกจากฟีฟ่าเดย์รอบนี้ก็จะมีในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเราจะเรียกนักเตะที่ยังไม่ได้เห็นผลงานมาใช้ในเกมจากนี้ต่อไปสำหรับพาทริกเราได้เห็นเขามาแล้วเราก็พยายามเรียกนักเตะใหม่ๆที่อายุน้อยและยังไม่มีโอกาสมาติดทีมชาติเพื่อมาทดลองในการส่งลงสนามปิดท้ายเรื่องเป้าหมายในคิงคัพนะครับครั้งนี้อิชิอิกล่าวว่าครั้งที่ผ่านมาเราก็พลาดแชมป์ไปครั้งนี้เราก็ต้องการแชมป์เพราะนี่คือถ้วยประเทศของเราผมต้องการชนะทั้งสองเกมและเป็นแชมป์ในครั้งนี้คิงคัพมีสองเกมที่จะเล่นและเราไปทำการแข่งขันที่ภาคใต้ผมก็ขอเชิญชวนแฟนบอลไม่ว่าทางทีวีหรือเชียร์ที่สนามมาเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบนะครับทุกนัดจะแข่งขันที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับโดยมีโปรแกรมแข่งขันมีดังนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทีมชาติซีเรียอันดับที่เก้าสิบสองของโลกจะพบกับทาจิกิสถานอันดับหนึ่งร้อยสามของโลกและเวลา ยี่สิบนาฬิกาทีมชาติไทยนะครับที่เป็นเจ้าภาพอันดับหนึ่งร้อยของโลกจะพบกับฟิลิปปินส์ผู้ชนะจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับส่วนผู้แพ้ก็จะแข่งขันกันในนัดชิงที่สามในวันเดียวกันโดยมีกำหนดดังนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นรอบชิงชนะเลิศอันดับที่สามและเวลาสองทุ่มตรงนะครับจะเป็นรอบชิงชนะเลิศโดยทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันนะครับจะมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง นะครับและ Facebook YouTube ช้างศึก Official ต่อไปเราลองไปดูเงินรางวัลศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง กันนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง หรือศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียระดับสองนะครับแต่ละทีมจะได้เงินรางวัลมากน้อยแค่ไหนและทีมแชมป์จะได้เท่าไหร่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง หรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียระดับสองรองจาก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับที่สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่เป็นครั้งแรกแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับได้แก่โซนตะวันตกและโซนตะวันออกนะครับโซนละสิบหกทีมรวมเป็นสามสิบสองทีมนะครับแบ่งกลุ่มออกเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมแข่งแบบพบกันหมดนะครับโดยการแข่งเหย้าเยือนรวมหกนัดในรอบแบ่งกลุ่มหาทีมอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองของแต่ละกลุ่มนะครับผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายต่อไปไปดูกันนะครับว่าเงินรางวัลในแต่ละรอบและแชมป์จะได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับโดยการเข้าร่วมรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ละทีมจะได้รับเงิน สามแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับและทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้นะครับจะได้เพิ่มอีก แป ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับและหากทีมใดเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศจะได้เพิ่มอีก หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับนอกจากนี้ทีมใดที่เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับจะได้เพิ่มอีก สองแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับรองแชมป์รายการนี้ได้หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐและทีมแชมป์ได้ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อไปเราลองมาดูโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League สอง ของสโมสรจากไทยเรากันนะครับว่าจะมีโปรแกรมวันไหนกันบ้างเริ่มกันวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการท่าเรือ เอฟ ซี จะพบกับ Lion City จากสิงคโปร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับเมืองทองยูไนเต็ดจะพบกับเซบู เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับและวันที่ หก พฤศจิกายนแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกับรีแมน เอฟ ซี จากฮ่องกงนะครับจะเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาและต่อกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับเซลังกอร์ เอฟ ซี จากมาเลเซียนะครับจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาและวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไลออนซิตี้จากสิงคโปร์จะพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับเวลาเตะ สิบเก้านาฬิกาอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกและสโมสรตัวแทนจากทีมชาติไทยที่จะทำการลงแข่งขันร่วมกันชมร่วมกันเชียร์ให้กำลังใจกันนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะครับขอบคุณครับ